ลีลาวดี จื้อสีก่อนนั้น ลั่นทมจำปา ว่ากันหลากหลาย ต้นขอมตั้งใต้ ใจพ้องความหมาย ละทมเดียวดายแปลว่าโศกเศร้า ปลูกในป่าจ้า วัดวาแต่เล่า มีไผ่ไข่เอา มาบ้าน บะเดียวบะถือจื่อจันกันตาน ปลูกได้สำหานทั่วไป สีสันมีนัก จักเลือกบ่ไหว สอบซาสีใด ปลูกไว้สักต้น สีขาวนวลใส ตั้งในเหลืองโซนจึมปะปน ตาต้อง สีเหลืองปะเล่ง บิดเบ่งงององ สดใสผ่องเลือกดู สีจมปูอ่อนงามงอนสุดหลู ยกเข้ามาจู หมู่เฮาต่างเพ สีจมปูแก่ บานแผ่โยเย เหมือนมนต์เสน่ห์ใจขึ้น สีแดงแรงฤทธิ์ ย้อยยิบหว่ายืน ต้องแสงเมามืนลักแล สีกาลสิน ทินแค้นหน่องแส สีสีงามแต่ มาแว่พอได้ แดงขาวจมปู เหลืองลู่กาบกาย คะเข้ากันไป ไข่หิ้ว ลากสีลดลันปั้นตาดอกปิ้ว วางแถวแนวทิวดีงาม ยุคสมัยตามเมื่อยามใครได้ เทคโนโลยีใจ ผลิตตันเนอร์นายเฮย